สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่ม อี พี ใหม่นะคะของสัปดาห์ใหม่ด้วยค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะ เร็วจังเลยค่ะ เอาละเตรียมนะคะ นักเรียนค่อยๆเข้าสู่การปล่อยวางทุกครั้ง ปล่อยวางอะไรบ้าง ปล่อยวางปัจจัยบวก และปัจจัยลบค่ะ เรามาตามการหายใจกันนะคะ นักเรียนสัมผัสได้ว่าความสดชื่นเกิดขึ้นในทันที หากเราหายใจให้ดีและถูกต้องถูกไหมคะ หมุนกระดูกคอค่ะ หมุนสบายไม่รุนแรงหักโหม กระดูกคอเล็กๆเจ็ดท่อน เริงร่าไปกับเรา หมุนสามร้อยหกสิบองศา ปราศจากอุปสรรคแม้เพียงเศษเสี้ยว และหมุนกลับทิศค่ะ ขยับร่างกายเคลื่อนไหวกระดูกข้อต่อของเราไปมา ผ่อนคลายค่ะ เตรียมค่ะนักเรียน เข้าสู่การปฏิบัติอาสนะ นักเรียนนั่งในท่าสบาย ในขณะนี้ ถ้าเรา ปราศจากอุปสรรค เราจะนั่งด้วยเท้าตัววีนะคะ เตรียมค่ะ หายใจสบาย สองแขนกางออกไป ซ้ายขวา ยืดช่องท้อง ไม่งอหลัง หายใจต่อเนื่อง ขาของนักเรียนผลักข้อเท้า ข้อมือของเราก็ผลักข้อมือ นักเรียนจะพบว่า ระยะตัววีของเรานั้นเป็นอิสระ การเปิดกว้างของแนวกระดูกทรวงอกและหัวไหล่ เป็นอิสระ หายใจสบาย ไปด้านหน้าช้าช้า ทุกจุดของนักเรียน กำลังคงท่า คงความเสถียร ตึงสูงสุดค่ะ การอบอุ่นของเราเกิดขึ้นเสมอ นักเรียนกำลังโบยบินไป เหนือปุยเมฆ เหนือเวิ้งน้ำ ความแตกต่างอย่างไร ระหว่างเวิ้งน้ำที่มีทิวริ้วเล็กๆของคลื่น และปุยเมฆที่มีปุยเล็กๆประกอบกัน เขาเหมือนกันอย่างไร เขากลายเป็นวิวทิวทัศน์ที่ดี เขาอยู่รอบและเขาก็อยู่กับเรา หายใจต่อความยิ่งใหญ่นี้ ร่างกายของนักเรียน กำลังปฏิบัติ และเราสดใสค่ะ ทุกวิถีแห่งปลายเล็บ ทุกวิถีแห่งอนู สดใสอย่างเด่นชัด หายใจต่อช่องท้องและแผ่นหลัง หายใจเข้าระมัดระวังนะคะ ทุกจุดยังคงตึงสู่วินัย กลับคืน ผ่อนคลายสามการหายใจลึกๆค่ะ นักเรียนพบได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น ยิ่งใหญ่ นักเรียนพบได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น กว้างและไพศาลดังแผ่นฟ้าแผ่นน้ำ หายใจสบายขยับแล้วนะคะ เขาจะกลับเข้ามาสู่การพัก แม้นักเรียนต้องการงอเท้าในสิทธาหรือสุขา สุขาอาสนะคือการ ไม่ซ้อน สิทธานั้นคือการซ้อน หรือขัดสมาธินั่นเอง แต่ ถ้าซ้อนเราจะสลับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะพบว่าเราก็จะสลับในลักษณะนี้หากไม่ซ้อม สมองสองซีกจะถูกพัฒนาไปด้วยกัน เตรียมค่ะนักเรียน หมุนผ่อนคลายกระดูกคอ นักเรียนจะพบสัญญาณที่เขาเตือนและเปลี่ยนแปลง ต่อผลลัพธ์เมื่อครู่หรือไม่ ไม่กังวลนะคะ ขึ้นอยู่กับความตึงของแต่ละปัจเจก และเขาก็อาจส่งสัญญาณของความพร้อมอีกครั้ง เตรียมค่ะนักเรียน เปิดเท้าของเราตัวฟรี หลายคนอาจเปิดได้เพียงเท่านี้ ไปด้วยกันค่ะ ไม่สะบัดกระชากนะคะ เตรียมค่ะ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นใหญ่น้อย เขาก็จะเตรียมโบกโบยบิน สองแขนของนักเรียนขณะนี้ เปลี่ยนแปลงหรือคงเดิมได้เช่นเดิม เช่นนี้นะคะ นั่นคือทางเลือก ผลักข้อเท้าตึงตรง หรือนักเรียนต้องการที่จะยืดขึ้นตรง นั่นก็คือทางเลือก ไม่บังคับ และไปด้วยกัน นักเรียนจะไม่มีการบาดเจ็บระบมนะคะ หยุดในตำแหน่งที่นักเรียนคิดว่าเขาพร้อม ตึงสูงสุดค่ะ หายใจเข้าคืนกลับแล้วนะคะ กลับมาพักได้สามการหายใจ นักเรียนจะพบว่าเขาไม่มีการระบมบอบช้ำนะคะ ขยับจุดที่เล็กที่สุดก่อน และประคองกลับเข้ามาอย่างถูกต้อง กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นหาได้หักโหม แต่เขากำลังเข้าสู่ การเดินทางไปกับเรา ด้วยการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ความยืดหยุ่นด้วยมวลของตัวเรา เครื่องมือที่วิเศษสุดจากเทพผู้สร้างหมุนกระดูกคอ สลับกลับทิศค่ะ เหมือนขาของเราได้เดินทางไปในระยะทางหนึ่งทีเดียว หาใช่น้อย และเราก็รู้สึกว่าเขา เริ่มกระชุ่มกระชวยแล้วนะคะ แขนของนักเรียนเตรียมพร้อม หายใจสบาย ขาของนักเรียนจะวางอย่างไรก็ดีนะคะ แม้เปิดออกไปก็ได้ หายใจลึกๆค่ะ เข้าสู่การพัฒนาไปด้วยกัน สองแขนของนักเรียนยกขึ้นสู่ด้านหน้า ในตำแหน่งนี้ก็ดี ถ้าเป็นไปได้ เก้าสิบ องศา ต่อพื้นฟ้าพื้นดิน ด้วยระดับไหล่ หลายคนนับล้านอาจยกได้เพียงเท่านี้ไม่มีปัญหานะคะ ความเข้าใจเสมอกัน หายใจสบาย หมุนลำตัวไปทางขวาช้าๆ ไกลสุดไกลค่ะ สองแขนประคองไว้ หัวไหล่ประคอง และร่างกายทั้งหมดประคอง หายใจต่อเนื่อง ตึงสูงสุดค่ะ จิตของเราจะสงบอย่างไร ด้วยโยคะ โยคีให้เริ่มจากการสังเกตของเซลล์เล็กๆ หรือตามลมหายใจของเราไป เราปฏิบัติได้หรือไม่ ขณะนี้นักเรียนกำลังติดตามอะไร และสังเกตเห็นอะไรบ้าง รายละเอียดเหล่านี้จะเกิดขึ้นด้วยตัวของเรา หายใจต่อเนื่องค่ะ ตึงเต็มร้อยค่ะ การสังเกตของเราติดตาม บางครั้งสัญญาณเด่นชัด ทำให้เราพบการรายงานผลในทันท่วงที และนักเรียนจะพบว่าเขาไม่หยุดที่จะรายงานผล และเราจะพบรายละเอียดที่มองไม่เห็น หรือเคยมองข้าม หรือไม่เคยสัมพันธ์ หายใจต่อทุกอวัยวะนะคะเราสัมพันธ์กับทุกจุดในร่างกายได้อย่างไร เขาตอบรับตอบสนอง หายใจต่อแต่ละอวัยวะ ขณะนี้ดูเหมือนเราจะเริ่มทำความรู้จักและคุ้นชินกับเขาได้หรือไม่ หายใจไปกับเขาค่ะ คืนแล้วนะคะ กลับมาค่ะนักเรียน สามการหายใจ นักเรียนจะพบว่าเขาสดใส อวัยวะด้านในเป็นอย่างไร ด้านนอกเป็นอย่างไร พักได้นะคะ นักเรียนอาจพักในท่าตุ๊กตาห้อย หรือท่าใดก็ดี หรือแม้แต่การวางเท้าเป็นตัวพีเช่นเดียวกับครู และเพื่อความพร้อมเพรียงในการพักตัวฟรี นักเรียนจงเปิดเท้าออกไปเช่นนี้และขยับเบาๆ หายใจเข้า แอนเอว แอนอก ทิ้งศีรษะตรงกลาง เมื่อจะยกคืน นักเรียนจะคืนกลับมาช้าๆนะคะ ไม่ใช้คอดึงร่างกาย นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง และเตรียมพร้อมค่ะ เข้าสู่การนั่งใหม่ นักเรียนจะพบว่าร่างกายของเรานั้น เข้าสู่การสลับเท้าได้ดี เข้าสู่การพัฒนาของอวัยวะสมองสองซีก ยกขึ้นอีกครั้ง แม้การยกครั้งนี้หลายคนอาจจะมีระดับที่ต่ำลง ไม่มีปัญหาค่ะ นั่นคือเต็มร้อยสำหรับร่างกายและคำสั่งของเจ้านายใหญ่ หายใจเต็มปอดหมุนไปทางซ้าย จิตของนักเรียนติดตามไป ร่างกายคลายกังวล เหมือนเขากำลังจะหมุนบิดไปมากขึ้น เหตุใดจึงคลายกังวล สัมผัสด้วยการ